สวัสดีครับ ผมก๊อฟสาธิตสุริวงศ์นะครับผมเป็นเจ้าของร้านของ vasaa_shop นะครับผม ร้านของเราเนี่ยจำหน่ายสินค้าประเภทเสื้อผ้าแฟชั่นผู้หญิงนะครับ ก็ ร้านเราตั้งอยู่ที่ตลาดนัดสวนจตุจักรนะครับ อยู่โครงการ 16 ซอย 24 นะครับ หรือว่าลูกค้าที่เข้ามาทางประตู 3 เนี่ยจะเจอร้านของเราเลยนะครับ ตรงข้ามตู้โค้กเลยนะครับผม สินค้าของเรานะครับก็จำหน่ายสินค้าประเภทเสื้อผ้าแฟชั่นผู้หญิงนำเข้านะครับ แล้วก็จะมีเดรสที่เป็นงานตัดเองของเรานะครับผม ก็ สินค้านำเข้าเราก็จะมีทั้งเสื้อ crop นะครับ เสื้อกล้าม เสื้อสายเดี่ยว แล้วก็มีทั้งกางเกงยีนกางเกงผ้าเอวสูงนะครับ ส่วนงานตัดเองของเราก็จะมีทั้งงานเดรสนะครับ แล้วมีงานเสื้อด้วย แต่ส่วนใหญ่ที่ขายดีๆ ก็จะเป็นงานเดรสนะครับผม accessory ของเรานะครับ ก็จะมีทั้งหมวกนะครับ มีทั้งแว่นตานะครับ มีทั้งกระเป๋าด้วยนะครับ สินค้าของเราเนี่ยสามารถใส่ได้ ทุกวัยเลย ส่วนใหญ่ก็จะเป็น วัยรุ่นผู้หญิงนะครับ สินค้าของเราเนี่ย จะมีตามฤดูกาลด้วยนะครับ ช่วงนี้อย่างช่วงนี้เป็นช่วงซัมเมอร์นะครับ ก็จะมีทั้งชุดว่ายน้ำนะครับ เป็นเสื้อสายเดี่ยว เสื้อ crop ที่ขายดีนะครับ แล้วก็กางเกงยีน กางเกงผ้านะครับ แต่ถ้าเป็นหน้าหนาวเนี่ย อีกเดือนธันวาพฤศจิกาช่วงหน้าหนาวก็จะมีทั้งเสื้อคลุมเสื้อกันหนาวนะครับ ให้ลูกค้าได้เลือกใส่เลยนะฮะ ก็จะเป็นเดรสของเราเองนะครับเพราะเดรสของเราเนี่ยจะเป็นงานที่คุณภาพเลย เป็น cutting ดีมากนะครับ จะเป็นงานที่เป็นผ้าซับในอัดกาวนะครับ แล้วก็มีฟองน้ำ เป็นงานไซส์ด้วย เหมาะสำหรับสาวๆ วัยรุ่นทั่วไปเลย เพราะว่า งานไซส์ของเราเนี่ยถือว่าเป๊ะมาก ลูกค้าเนี่ยใส่แล้วเนี่ยไม่ต้องแก้ทรงเลย ไม่ต้องแก้อกเอวสะโพกเลย เพราะว่าไซส์เนี่ยเป๊ะเลย ลูกค้าสามารถใส่ได้ทั้ง ลำลองแล้วก็ใส่ได้ทั้งไปงานนะครับ ก็ราคาเริ่มต้นของทางร้านเรานะครับ ก็จะเริ่มต้นที่ 200 บาทนะครับผมแล้วก็ช่องทางติดต่อของทางร้านนะครับ ก็จะมีทั้ง Facebook Instagram นะครับ ก็จะสะกดด้วย vasaa_shop นะครับ หรือ มีขายทางออนไลน์อีกช่องทางนึงก็คือ Shopee และ Lazada นะครับ เบอร์ติดต่อของทางร้านนะครับ ก็จะเป็นเบอร์ 088 นะครับ 022 4154 นะครับ ทั้งนี้นะครับผมก็ขอบคุณนะครับธนาคารออมสินนะครับที่ได้เข้ามาช่วยโฆษณาและ ช่วยหาช่องทางให้ทางร้านนะครับ ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 นะครับผมก็ขอบพระคุณมากๆครับ สวัสดีครับ
ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม